มีกลิ่น มีคนทักทายเยอะแยะครับ ไม่ได้รู้จักผมนะครับ
โอ้สิบสี่ล้านแล้วพี่บอสถือว่าไวนะ สิบสี่
สี่ล้านใจขอบคุณมากครับ
ล้าน
และครั้งหน้าใครที่ไหนอยากจะไปไหนพิมพ์มาบอกผม ผมพาท่านไปทุกที่ ขอไม่ไกลมากเนาะ ถ้าไกลมากผมจะจัดเรียงตาราง ทุกๆวันพฤหัสผมจะจัดเรียงตาราง พาท่านไป
จริงๆก็ inbox มาก็ได้นะในโซนของลอนดอน
พึ่งครับพึ่ง ครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านดู จะพัดผมดูนี่นี่ครับ สวยมากขอเดี๋ยวขออนุญาตพี่ๆเขาขอเข้าไปดูหน่อย ตอนนี้กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ เพราะว่าใกล้หน้าร้อนแล้วจะมี
อ๋อ
Flower Chelsea Flower Show นะครับ ที่ตรงนี้ที่ท่านเห็นข้างหน้านี่แหละครับ เป็นที่ที่เขาจัดไว้สำหรับผู้เกษียณอายุ ทหารเกษียณอายุ หรือข้าราชการเกษียณอายุ สี่ทุ่มแล้วอ้าวโอเคมีหลายท่านไล่ผมแล้ว อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วผมก็ขอ ถึงเวลาแล้วครับ ผมก็ขอลาท่าน ด้วยวิวข้างหลังนี้ อ๋อวิวยังไม่สวยเดี๋ยวผมข้ามไปวิวแม่น้ำดีกว่า แล้วค่อยลา
อ่าเพื่อเราจะปิดกันอย่างสวยๆแล้วก็แคปลงเป็นหน้าปก นะ
อู้อู้อู้ no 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 ผมจะลาท่าน ด้วยวิวนี้ครับเดี๋ยวผมพาท่านไปให้ดู
โอ้ คนเขียน no เยอะมาก no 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 no
อะไรนะครับ
คนเขียน no คนพิมพ์ no มาเยอะมาก no ผมหัวผมผมนึกว่าหัวผม no แทนแล้วเห็น no กันใหญ่เลย
รอก่อนรอสักครู่ครับ
แต่เอาจริงๆที่พี่บอสหลบ
นี่ไฟแดงแล้ว ผมก็จะข้ามแล้ว
จริงๆที่พี่บอสหลบต้นไม้ได้เก่ง
เสียงนี้เขาทำไว้ให้ผู้ที่ไม่มีพิการทางสายตานะครับ
อ่า
ผู้พิการทางสายตาและผู้พิการทางหู คือไม่สามารถมองไฟเขียวได้ หรือว่าไม่ได้ยิน เดินผ่าน นะครับไฟเขียวถ้าท่านมองเห็นท่านก็เดินได้แต่ว่าพิการทางสายตาเนี่ย จะไปไม่ได้
จริงๆที่พี่บอสหลบต้นไม้เก่งเนี่ยเพราะมาจากรถหาเสียงไหม
ก็ ถ้าพิการทั้งคู่ก็ต้องมี ผู้ดูแลนะครับ
อ่า
โอเคครับสักครู่นะครับ
มีคนบอกห้าทุ่มได้ไหมอ่า <laughs> ตอนแรกบอกสี่ทุ่มได้ไหมอ่าห้าทุ่มได้ไหมตอนนี้
อะไรครับอะไรครับ
มีคนบอกห้าทุ่มได้ไหมอ่า ตอนนี้
ห้าทุ่มได้ไหมผมอะ อยากจะไลฟ์ทั้งวันยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่แบตมันไม่อำนวย หวยออกอะไรครับ เอาพี่พิธาบอกว่าอะไรนะครับพี่พิธาก็ค่อนข้างจะแม่นนะตามพี่พิธาได้ครับ
เขาบอกว่าสามเจ็ดหกครับพี่ เห็นล่าสุดในข่าวเนาะ
สักครู่นะครับ อันนี้ผมกำลังดูเอ่อ
ถ้าสมมติเจ้า
อลอนเลเวอร์
เจ้าพระยาทำอย่างนี้ได้จะสวยมากเลย
ใช่ก็สวดดูสิครับ นี่ครับนี่ครับให้ท่านดู สุดปลายเนี่ย ท่านอาจจะเห็นเป็นแท่งอาจจะตรงตรงนี้มองไม่เห็นเดี๋ยวข้างหน้าผมจะพาไป The Shard เคยเป็นหนึ่งในตึกที่สูงที่สุดในยุโรปและแน่นอนถ้าสูงที่สุดหนึ่งในสูงที่สุดในยุโรปเนี่ยสูงที่สุดในลอนดอน ท่านจะเห็นถึงขอบ ขอบเส้นลอนดอนเลยเพราะลอนดอนเนี่ย cover รอบๆนะครับกรุงลอนดอนนะ cover รอบๆโดยที่เขาเรียกกันว่า Green Belt Green Belt เนี่ยก็คือเป็นป่าที่เขารัฐบาลจะปลูกไว้รอบเพื่อกัน urbanization ที่มันมากเกินไป ลุกล้ำ การขยายของกรุงลอนดอน เขาจะรอบ surrounded by green belt คือรอบข้างด้วย green belt อย่างน้อยก็จะทำให้อากาศดี น้ำท่วมก็พยายามจะช่วยลด และแน่นอนอยากจะไม่อยากจะให้คนเนี่ย สร้างไปเรื่อยๆสร้างไปเรื่อยๆลุกล้ำที่ป่าลุกล้ำที่ธรรมชาติไปเรื่อยๆ และการเป็นการคุม แต่ละทาวหัวเมืองหลัก ถ้าลอนดอนไม่พอก็เปลี่ยนไปอย่างเช่นใกล้ๆก็ Reading ไปไปลิเวอร์พูลไปแมนเชสเตอร์ไปออกซฟอร์ดเคมบริดจ์ไปแต่ จะไม่ใช้ลอนดอนให้ขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ตีห้าตีหนึ่งโอ้
เพราะคนบอกว่าอยากให้ไลฟ์ถึงตีห้า พรุ่งนี้ผมมีประชุมนะครับ <laughs> พรุ่งนี้ผมมีประชุม
ครับ ผม จะ
นี่
ไปกับท่าน
อุ๊ยแต่
ด้วยวิวนี้ข้างหลังนี้ครับ ข้างหลังนี้คือ Battersea Park และที่ท่านเห็น คือศาลเจ้าแม่กวนอิม
อ้าว
ซูมได้ไหมซูมไม่ได้
จริง จริงปะเนี่ย
ใช่ครับศาลเจ้าแม่กวนอิมครับอยู่ใจกลางกรุงลอนดอนครับ
โอ้
และ Battersea Park นี่ ถ้าที่ที่ท่านสังเกตนะว่า จากที่ผมเดินไปหลาย ๆ ที่นะครับ จะมี green green spot green space เนี่ยเยอะมาก ทำไมเพื่อประชาชนแน่นอนมีผลต่อจิตใจมีผลต่อร่างกาย อากาศก็ดีน้ำท่วมก็ตรงนี้ก็เป็น green spot เป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำ และประชาชนก็ออกสามารถมาออกกำลังกาย พาลูกพาหลาน พาน้องหมามาเดินได้แถวนี้ เปิดให้ Public เปิดให้ประชาชนทั่วไป เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งสำคัญมาก และถ้าเรายิ่งอยู่ใกล้ Green Space มากเท่าไหร่ ราคาบ้านยิ่งแพง อย่างเช่นจตุจักร ที่ area พี่แบงก์ ก็จะมีสวน สวนแต่ละสวนเนี่ยยิ่งรอบๆข้างสวนนะครับ ยิ่งแพง ราคายิ่งแพง เพราะคนให้ความสำคัญ ต่อ green spaces ตรงเนี้ยมาก ๆ อากาศก็จะบริสุทธิ์กว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แน่นอนก็จะน้อยกว่า ความร้อน ก็จะน้อยกว่า เราจะมาวัดกันนะ ใต้ร่ม ของต้นไม้ นะครับ หรือที่ไหนก็ตามที่มีต้นไม้เยอะๆ กับประเทศเดียวกัน area ใกล้เคียงกันกับที่ที่ไม่มีต้นไม้เนี่ย ความร้อนอุณหภูมิ สภาพอากาศ likely likeliness ของการที่น้ำจะท่วมเนี่ยต่างกันเยอะมาก ต้นไม้เนี่ยช่วยเรามาก ครับผมก็พาท่านมา ส่วนใหญ่ผมจะพาน้องเบลล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูขออวดนิดหน่อย นะครับ ผมจะพาน้องเบลล่าเนี่ยวิ่งจากสุดปลาย เอ่อ bridge ตรงนั้น อันนั้นเป็น Albert Bridge นะครับ ลากยาวมาครับ ยากยาวมาถึง สุดๆนู้นเลย Battersea Power Station แล้วก็รอบ รอบ Battersea Park นี้ สองรอบ
อืม
ทุกวันตอนเช้าเช้า ตอนนี้ก็คิดถึง
ประมาณกี่ ประมาณกี่กิโลได้ครับพี่
นะครับสองรอบทุกวันตอนเช้าๆครับ ประมาณสิบสิบห้ากิโลได้ตื่นเช้าๆมา ผมก็พาน้องเขามาวิ่ง ปล่อยเขาวิ่งให้เขา หมาสุนัขเนี่ย เราควรจะปล่อยให้เขา explore ทำให้พัฒนาสมอง ผมก็พาเขามาวิ่งนี่นะครับด้านหลังเรานี่ นะครับโอเคครับ ผมขอลาท่านไปก่อน เจอท่านอีกที พฤหัสหน้า นะครับ ขอบคุณมากครับขอมือเดียวเพราะอีกมือนึงถือ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ได้ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากครับ ได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับพี่บอสครับได้ครับ
สวัสดีครับปีเตอร์
สวัสดีครับ